ข้อ ห้า ครับ ข้อนี้ให้ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ในพื้นที่บริเวณหนึ่งนะ ระดับแรกเนี่ยครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของป่าสังคมสมบูรณ์ครับหรือว่า Climax Community นะครับ จากนั้นป่าตรงนี้ครับมันเกิดไฟไหม้ป่าขึ้นเป็นบริเวณกว้างทำให้สิ่งมีชีวิตครับล้มตายกลายเป็นพื้นที่โล่งนะครับ จากเดิมเนี่ยเป็นสังคมสมบูรณ์ใช่ไหมพอมาถึงขั้นที่สามนะครับกลายเป็นพื้นที่โล่ง แต่ว่ายังพบชั้นดินอยู่นะครับ ยังพบชั้นดินนะ แสดงว่าแร่ธาตุสารอินทรีย์ต่างๆครับที่เคยมีอยู่ในช่วงสังคมสมบูรณ์เนี่ยมันยังสามารถสะสมอยู่ที่ชั้นดินได้นะ จากนั้นครับระดับที่สี่เนี่ยพื้นที่ก็เลยเริ่มฟื้นตัวและเริ่มพบสิ่งมีชีวิตที่หลงเหลืออยู่ แล้วก็ที่เข้ามาใหม่นะครับจากภายนอกนะ อันนี้ชัดเจนนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันมีการบูรณะตัวเองได้นะครับ จากการที่บริเวณพื้นที่ครับแต่เดิมเนี่ยมันมีสารอินทรีย์อยู่ แล้วก็ยังพอสามารถรองรับสิ่งมีชีวิตให้กลับเข้ามาอยู่ใหม่ได้นะ ระดับที่ห้าครับระบบนิเวศเนี่ยค่อยๆกลับมาซับซ้อนขึ้น แล้วพัฒนาครับไปสู่สังคมสมบูรณ์หรือว่า Climax Community เหมือนระดับแรกอีกครั้งหนึ่งครับโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับจากขั้นตอนตรงนี้เนี่ยเป็นการสื่อครับว่าพื้นที่ตรงนี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงแทนที่ขึ้นนะครับ โดยเป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่เนี่ยจากพื้นที่เดิมครับที่เคยมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ จากนั้นโดนภัยธรรมชาติครับ โดนภัยธรรมชาติเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อฟื้นฟูบูรณะตัวเองครับ ให้กลับเป็นสังคมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งครับโอเคไหมอันนี้ก็เป็นลักษณะแบบหนึ่งนะครับของการเปลี่ยนแปลงแทนที่นะ การเปลี่ยนแปลงแทนที่นะครับมันแบ่งออกเป็น สอง อย่าง เราลองมาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ การเปลี่ยนแปลงแทนที่ครับ อย่างแรกนะครับจะเรียกว่า primary succession ครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่ในบริเวณที่ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่อาศัยมาก่อนครับ สิ่งมีชีวิตที่เป็นตัวบุกเบิกนะครับจะเป็นพวกมอสและไลเคนนะครับ ตรงนี้จำไว้ดีนะ ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่นะครับที่ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่อาศัยมาก่อนเนี่ย มันจะมีมอสและไลเคนเนี่ยครับเข้ามาอยู่ก่อนเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มบุกเบิกครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น secondary succession ครับ อันนี้เป็นพื้นที่นะครับที่เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่อาศัยมาก่อนครับ จากนั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอาจจะถูกทำลายลงครับ อาจจะเพราะภัยธรรมชาติก็ได้นะ แบบนี้ครับ พอโดนภัยธรรมชาติเสร็จเนี่ย มันก็สามารถกลับมามีการฟื้นฟูตัวเองได้ครับ จากการที่แต่เดิมพื้นที่ครับมันเคยเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะมีสารอินทรีย์ครับสะสมอยู่ที่พื้นที่นั้นๆ เวลาโดนภัยธรรมชาตินะครับจริงอยู่ครับว่าพื้นที่ตรงบริเวณนั้นเนี่ยอาจจะมีการถูกทำลายไป แต่มันสามารถฟื้นฟูตัวเองได้นะครับ จากการที่ชั้นดินของมันเนี่ยมีพวกสารอินทรีย์ต่างๆ สะสมอยู่ตั้งแต่แรกนะโอเคนะครับ ลักษณะแบบนี้จะเรียกว่า secondary succession ครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบทุติยภูมินะครับ สิ่งมีชีวิตบุกเบิกครับ คราวนี้จะไม่ใช่มอสและไลเคนนะครับ จะเป็นหญ้าเลยครับ เห็นไหมหญ้าเนี่ยครับสามารถเจริญเติบโตมาเป็นสิ่งมีชีวิตบุกเบิกได้ ในพื้นที่ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบทุติยภูมิ หรือว่า secondary succession นะจำไว้นะครับแบ่งไม่ยากครับ primary succession เนี่ยหรือว่าการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมินะครับอันนี้เกิดในพื้นที่ที่ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่อาศัยมาก่อน ตัวที่เป็นตัวบุกเบิกเนี่ยคือมอสและไลเคนส่วน secondary succession หรือว่าการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบทุติยภูมิเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับกับพื้นที่ที่เคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่อาศัยมาก่อน และถูกทำลายไปครับไอการฟื้นฟูกลับมาเนี่ยครับจะเรียกว่า secondary succession ครับพวกนี้จะมีหญ้านะครับเป็นสิ่งมีชีวิตบุกเบิกนะโอเคนะครับตรงนี้ก็พื้นฐานทั่วไปครับสำหรับเรื่องการเปลี่ยนแปลงแทนที่ เราก็มาดูข้อนี้ครับ ข้อนี้บอกได้ไหมครับว่าเป็น primary succession หรือว่า secondary succession ครับ ชัดเจนนะครับ แต่เดิมเนี่ยเคยเป็นป่าสังคมสมบูรณ์ใช่ไหมเสร็จแล้วมีภัยธรรมชาติครับ แล้วค่อยฟื้นฟูตัวเองกลับมา อันนี้ชัดเจนนะครับคือ secondary succession หรือว่าการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบทุติยภูมิครับ มาเช็คดูนะครับว่าข้อไหนถูกนะ choice แรกบอกว่าพื้นที่นี้เกิดการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมิ อันนี้ผิดเลยครับ ชัดเจนครับ ตรงนี้ต้องเป็นทุติยภูมินะ ไม่ใช่ปฐมภูมิครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เคยเป็น climax community มาก่อนนะ ต่อมาครับข้อ สอง บอกว่าพบไลเคนเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกหรือว่าสิ่งมีชีวิตบุกเบิกจริงไหมครับไลเคนเป็นสิ่งมีชีวิตบุกเบิกในกรณีที่เป็นแบบปฐมภูมิครับ แต่นี้เนี่ยเป็นทุติยภูมินะครับ ตัวบุกเบิกจะต้องเป็นพวกหญ้าแล้วนะครับ ไม่ใช่ไลเคนนะ อันนี้ก็ผิดครับ ข้อ สาม ครับ หลังจากไฟไหม้ยังคงมีสารอินทรีย์ และเมล็ดพืชสะสมอยู่ในชั้นดิน อันนี้เป็นไปได้เลยครับ เพราะว่าแบบทุติยภูมิเนี่ยครับ มันเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่อาศัยมาก่อนใช่ไหมดังนั้น ถึงแม้จะโดนภัยธรรมชาติเนี่ย แต่สารอินทรีย์ต่างๆครับ ยังสามารถสะสมได้อยู่ภายในชั้นดินนะโอเคไหมตรงนี้เขาบอกว่าชัดเจนครับว่า ตอนที่ถูกทำลายเนี่ยมันยังมีชั้นดินอยู่ครับ ถ้ามีชั้นดินเนี่ยก็แสดงว่ามีโอกาสครับที่จะสะสมพวกสารอินทรีย์เนี่ยเอาไว้ได้ครับ แล้วเวลาฟื้นตัวเนี่ยก็จะฟื้นตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวที่บุกเบิกเนี่ยอาจจะเป็นหญ้าไปเลยก็ได้ครับเห็นไหมไม่ต้องเริ่มต้นจากไลเคนหรือว่ามอสนะ ข้อ สาม ถือว่าเป็นไปได้ครับมาเช็คข้อ สี่ ครับ ข้อ สี่ บอกว่าในการกลับไปสังคมสมบูรณ์อีกครั้ง พื้นที่นี้ต้องใช้เวลามากกว่าพื้นที่ที่ถูกลาวาทับถม อันนี้ไม่ใช่ครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยแค่โดนไฟป่านะครับ และตรงชั้นดินของมันเนี่ยยังมีแร่ธาตุสารอินทรีย์ต่างๆมากพอสมควรครับ แบบที่ถูกลาวาทับถมเป็นเวลานานนะครับ อันนี้เนี่ยชั้นดินเนี่ยโดนทำลายไปเยอะแล้วครับ อาจจะต้องใช้เวลานานกว่าในกรณีที่ข้อนี้เอามาให้นะ อันนี้ก็ถือว่าผิดนะครับ ของข้อนี้เนี่ยมันแค่ไฟป่าครับ แล้วชั้นดินก็ยังมีอยู่ น่าจะฟื้นตัวได้รวดเร็วกว่านะ ข้อ ห้า ครับ การเปลี่ยนแปลงแทนที่ในเหตุการณ์นี้ เป็นรูปแบบเดียวกับที่พบในบริเวณเกาะเกิดใหม่จากการระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำโอเคครับ ตรงนี้ดูนิดนึง การระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงแทนที่นะครับ ที่สามารถทำให้พื้นที่เนี่ยที่แต่เดิมครับเป็นแหล่งน้ำกลายเป็นพื้นดินได้ครับโอเคไหม ลักษณะการแทนที่แบบนี้มันจะแตกต่างนะครับกับกรณีของการเปลี่ยนแปลงแทนที่ของพื้นดินครับ อย่างของข้อนี้เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่ของบริเวณที่เป็นพื้นดินอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าของข้อห้านะครับลักษณะของมันเนี่ยก็คือเป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่ครับจากเดิมที่เป็นแหล่งน้ำเนี่ยให้กลายเป็นพื้นดินนะครับ กลายเป็นเกาะนะ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ครับ อย่างนี้เนี่ยเรียกว่า succession ของแหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำนะครับเริ่มแรกเนี่ยอาจจะมีพวกโพรทิสครับเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกใช่ไหมจากนั้นเริ่มมีพืชลอยน้ำจากพืชลอยน้ำครับก็เกิดเป็นพืชใต้น้ำพืชใต้น้ำกลายเป็นพืชโผล่พ้นน้ำแล้วก็กลายเป็นพืชบ่อน้ำตื้นครับ สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าพืชนะครับมีการเจริญเติบโตมีการสะสมครับและธาตุสารอินทรีย์มากๆเนี่ยมันสามารถทำให้พื้นที่นะครับที่แต่เดิมเคยเป็นพื้นที่เป็นแหล่งน้ำเนี่ยกลายเป็นพื้นดินนะครับกลายเป็นลักษณะของป่าไม้ยืนต้นได้นะ ลักษณะนี้ครับเป็น succession ของแหล่งน้ำครับจากเดิมเป็นแหล่งน้ำกลายเป็นพื้นดินนะครับรูปแบบของมันเนี่ยมันจะแตกต่างจากกรณีที่เป็นพื้นดินอยู่แล้ว แล้วมีการบูรณะตัวเองนะจะไม่เหมือนกับของข้อนี้นะครับ ดังนั้นข้อห้านะครับสิ่งที่ข้อห้าเนี่ยยกมาให้นะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ จากตารางที่ข้อสอบให้มาเนี่ยคนละแบบกันนะครับ ของตารางเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่ของส่วนที่เป็นพื้นดินอยู่แล้ว แต่ของข้อห้าครับเป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่นะครับ จากส่วนที่เป็นแหล่งน้ำให้กลายเป็นพื้นดินครับเห็นไหมให้กลายเป็นเกาะเกิดใหม่นะ อันนี้ถือว่าเป็นคนละลักษณะกันนะครับ ข้อห้าก็ผิดครับ ก็ตอบข้อสามนะครับ อันนี้จะชัดเจนที่สุดนะโอเคนะครับ ข้อนี้ก็เป็นพื้นฐานของเรื่องการเปลี่ยนแปลงแทนที่ครับ ลองไปทบทวนกันอีกทีนะ